สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ความจริงในโลกวิญญาณที่มนุษย์ทุกคนต้องรับรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสเตียน พื้นฐานของเรื่องพระเจ้า เรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณทั้งสิ้น และมิติโลกวิญญาณมีเพียงแค่สองอาณาจักร สองสถานที่เท่านั้น และมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นวิญญาณ มีจิตใจ และอาศัยอยู่ในร่างกายนั้น ในโลกวิญญาณต้องอยู่ในที่ใดที่หนึ่งในสองแห่งนี้เท่านั้น คือ ในอาณาจักรแห่งความจริงของพระคริสต์ หรือในอาณาจักรแห่งความเท็จหลอกลวงของมาร ในอาณาจักรแห่งแสงสว่าง หรือในอาณาจักรของความมืด ในอาณาจักรแห่งชีวิตนิรันดร์ หรือในอาณาจักรแห่งความตายนิรันดร์ เราได้เรียนรู้จากถ้อยคำพระเจ้าแล้วว่า มนุษย์เราเกิดมาอาศัยอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืด ความบาป แห่งความตายนิรันดร์ จำเป็นต้องย้ายอาณาจักรในวิญญาณนี้ โดยผ่านกระบวนการอัศจรรย์ทางข่าวดีของพระเยซูคริสต์ เข้าส่วนร่วม ตาย ฝัง เป็นขึ้นจากความตาย บังเกิดใหม่เป็นลูกพระเจ้าร่วมกับพระเยซูคริสต์ กระบวนการการบังเกิดใหม่ด้วยพระคุณนี้ทำให้ทั้งวิญญาณ จิตใจ และร่างกาย บริสุทธิ์ ดีพร้อม ไร้ตำหนิมลทินใดๆ ทางวิญญาณและจิตใจในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ได้บอกว่า ในการได้เข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์นี้ ความรักอากาเป้แบบพระเจ้าจึงได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนในตัวเรา ทั้งวิญญาณและจิตใจ เราจึงมีความมั่นใจในวันพิพากษา ที่เรามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ก็เพราะวิญญาณและจิตใจของเรา ขณะที่อยู่ในโลกนี้นั้น เป็นวิญญาณและจิตใจที่เหมือนกับวิญญาณและจิตใจของพระคริสต์ ทางร่างกาย พระเจ้าได้กระทำให้เราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ บริสุทธิ์ สะอาด ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมบัติส่วนตัวของพระเจ้า ที่พระเจ้าสามารถรับได้ และเป็นที่โปรดปรานพอใจของพระเจ้าแล้ว โดยฤทธิเดชอำนาจของพระโลหิต พระเยซูคริสต์ และชีวิตของพระองค์ ในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่หนึ่งได้บอกว่า เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เพื่อเห็นแก่พระคุณความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอร้องท่านให้ยอมมอบอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย พร้อม สมอง ความคิด และสติปัญญาของท่าน ให้สมกับการที่พระเจ้าได้กระทำให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ บริสุทธิ์ สะอาด ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมบัติส่วนตัวของพระเจ้าที่พระเจ้าสามารถรับได้ และเป็นที่โปรดปรานพอใจของพระเจ้าแล้วนั้น ซึ่งเป็นการกตัญญูต่อพระเจ้าที่สมควรในวิญญาณของเราที่ได้บังเกิดใหม่โดยพระคุณพระเจ้า และเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริง ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบห้าได้บอกว่า พวกท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้สถิตในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าทรงซื้อท่านไว้ด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด คริสเตียน ร่างกายของท่านที่ท่านคิดว่าสกปรก ยังทำบาปอยู่เลย ยังคิดชั่วอยู่เลย ได้เป็นวิหาร เป็นอภิสุทธิสถานอันบริสุทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าได้เข้ามาอาศัยอยู่ และจะอยู่ตลอดไปจนกว่าท่านจะจากร่างนี้ แล้วพระองค์จะสวมร่างกายใหม่ ร่างกายสวรรค์ให้กับท่านทันทีหลังจากร่างนี้สูญสิ้นไป เพราะฉะนั้นจงประพฤติตัวให้สมกับที่เป็นผู้ชอบธรรม เป็นผู้บริสุทธิ์ดีพร้อมแล้ว พระเจ้าอวยพรครับ